ปัญหาที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าตัวคุณเองตัดสินใจที่จะทำรากฟันเทียมช้าเกินไป หากคุณปล่อยว่างไว้นานจนเป็นพื้นที่โล่ง ฟันซี่ข้างเคียงก็จะเริ่มล้มเข้าหากัน หรือถ้าคุณใส่ฟันปลอมแบบถอดได้มาเป็นระยะเวลานาน กระดูกบริเวณสันเหงือกก็จะเริ่มละลายไป และถ้าคุณตัดสินใจทำรากฟันเทียมอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการปลูกกระดูกเพิ่มขึ้น หรือในกรณีบางท่านที่ปล่อยฟันโล่งไว้นาน จนทำให้ไซนัสย้อย มีพื้นที่เตี้ยน้อยกว่า แปด มิล ถ้าเกิดว่าตัดสินใจทำรากฟันเทียมอีกครั้งอาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพิ่มขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมภูรีพีภัทรมัยยากูลครับ เป็นส่วนงานที่ดูแลงานทันตกรรมเพื่อความสวยงาม คลินิกทันตกรรมเดนทัลอาร์ตครับ ในส่วนงานทันตกรรมรากฟันเทียม ผมเองอยากให้คุณลองเข้ามาปรึกษากับทีมทันตแพทย์เราดูก่อนนะครับ เพราะเราวางแผนการรักษาด้วยระบบดิจิทัล โดยการใช้เครื่องเอ็กซเรย์ระบบสามมิติครับ เพราะที่คลินิกเรามีทันตแพทย์เฉพาะด้าน และมีทีมงานบริการมืออาชีพที่จะดูแลคุณเป็นอย่างดีครับ
สวัสดีครับผมทันตแพทย์ยาวีเมฆขำนะครับหรือว่าหมอฟ้านะครับเป็นทันตแพทย์รากฟันเทียมประจำคลินิกทันตกรรม Dental Art ครับสำหรับขั้นตอนในการทำรากฟันเทียมนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาเจอกันก่อนนะครับมาเอ็กซเรย์ในระบบสามมิติเพื่อที่จะประเมินคุณภาพของกระดูกนะครับทั้งความกว้างแล้วก็ความสูงของกระดูกเพื่อที่จะได้นำไปวางแผนการรักษาว่าจะใช้รากเทียมในขนาดไหนที่จะเหมาะสมกับซี่นั้นๆนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนัดกันปักรากฟันเทียมการปักรากฟันเทียมเนี่ยเราทำภายใต้การฉีดยาชาเฉพาะที่นะครับคล้ายๆกับการถอนฟันเลยเพราะฉะนั้นในระหว่างที่ทำเนี่ยจะไม่เจ็บนะครับการถอนฟันเนี่ยยังมีเลือดไหลเนาะในขณะที่รากฟันเทียมเราเปิดแผลเล็กๆแล้วก็เย็บแผลปิดสนิททำให้เลือดออกน้อยมากหลังจากที่เราฝังรากฟันเทียมไปแล้วเราก็จะรอระยะเวลาประมาณสามเดือนเพื่อให้รากฟันเทียมกับกระดูกมีการเชื่อมติดกันหลังจากนั้นเราก็จะมาพิมพ์ปากแล้วก็มีการใส่ครอบฟันบนตัวรากฟันเทียมครับหมอขอย้ำอีกครั้งนะครับด้วยเทคโนโลยีและเทคนิคในการปักรากฟันเทียมในปัจจุบันทำให้การปักรากฟันเทียมไม่เจ็บแล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
รากฟันเทียมเรามีให้เลือกถึง สาม แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นของเกาหลี ของอเมริกา หรือว่าของสวีเดน ซึ่งทุกแบรนด์มีมาตรฐานและมีฟังก์ชันการใช้งานที่ไม่แตกต่างกันครับ และที่สำคัญกว่านั้น ทุกแบรนด์ตัวครอบฟันด้านบนรากฟันเทียม เราให้เป็นวัสดุกระเบื้องล้วนอย่างดีครับ สามารถลงทะเบียนเข้ามาปรึกษาได้แล้ววันนี้ทุกสาขานะครับ เพราะตัวคุณเองสามารถควบคุมค่าใช้จ่าย และวางแผนการรักษาร่วมด้วยกับเราได้ครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ